ขอทุกท่าน ปรบมือต้อนรับ New Imperial Master อิม ซึง แท็ก
ค่ะ พระเอกของความสำเร็จในครั้งนี้ได้ยืนอยู่บน blue carpet แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมืออย่างอบอุ่นให้ท่านด้วยค่ะ
ขอให้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ส่งเสียงปรบมืออย่างอบอุ่นแสดงความยินดีกับพระเอกของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ท่านกำลังทักทายกับครอบครัวอะโทมี่ทีละท่านอยู่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตื้นตันและซาบซึ้ง สมกับเป็นวันแห่งความสำเร็จของการท้าทายที่ทรงคุณค่าจริงๆค่ะ
ท่านรับคำแสดงความยินดีจากครอบครัวอะโทมี่ และค่อยๆก้าวเดินบน blue carpet เห็นภาพของท่านอิมซึงแท็กแล้วครับรู้สึกอุ่นใจมากเลยล่ะครับ ท่านมองตากับครอบครัวอะโทมี่ที่อยู่ณที่แห่งนี้ และส่งต่อความยินดีนี้ให้กับทุกท่านอยู่นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจมากๆเลยล่ะครับ
นอกจากสมาชิกที่อยู่ณที่แห่งนี้ สมาชิกอะโทมี่จากทั่วทุกมุมโลกกำลังส่งเสียงปรบมือ แสดงความยินดีและความนับถืออยู่ค่ะ ตอนนี้ท่านได้ขึ้นสู่เวทีอันทรงเกียรติแล้วค่ะ
บนเวทีมีสุดยอด leader ของอะโทมี่ รอ New Imperial Master อยู่ครับ ในที่สุดท่านก็เดินขึ้นเวทีและแบ่งปันความดีใจร่วมกับ leader ท่านอื่นๆอยู่ล่ะครับ
ท่านกำลังทักทายกับ leader แต่ละท่านอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นภาพที่เหล่า leader กอดกันด้วยใจที่อบอุ่น แสดงความยินดีในครั้งนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความปลื้มปริ่มและความหวังของทุกคนค่ะ หากสมาชิกต่างประเทศที่มองช่วงเวลาอันมีเกียรตินี้อยู่ ได้ถือโอกาสนี้สร้างฝันอย่างชัดเจนก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ
วันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ครับ ขอเสียงปรบมืออย่างอบอุ่นจากสมาชิกทุกสาขาต่างประเทศทั่วโลกรวมถึงครอบครัวอะโทมี่ที่อยู่กับเราณที่แห่งนี้ด้วยนะครับ โล่ตำแหน่งท่านประธานจะเป็นผู้ส่งมอบครับ
ชื่อสมาชิก New Imperial Master อิม ซึง แท็ก ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยใจรักและความพยายามที่จะทำฝันให้สำเร็จ ด้วยความเห็นอกเห็นใจและความนอบน้อม จึงทำให้ทำตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุด Imperial Master ได้ ขอมอบโล่นี้ด้วยความปีติจากใจชาวอะโทมี่ค่ะ วันที่ 15 กรกฎาคม 2565 โดยประธานบริษัทอะโทมี่จำกัด ปาร์คฮันกิล ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับต่อด้วยพิธีมอบเข็ม Imperial Master ครับ ตอนนี้ท่านประธานได้มอบเข็ม Imperial Master ด้วยตัวท่านเองแล้วล่ะครับ ทุกคนครับกว่าจะมาถึงตำแหน่งแห่งความสำเร็จนี้ได้ สิ่งนี้มันทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับ
ค่ะ ท่านได้กลัดเข็ม Imperial Master เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นภาพที่ท่านยิ้มมีความสุขกว่าครั้งไหนๆเลยล่ะค่ะ เข็มตำแหน่งบนหน้าอก เปล่งประกายระยิบระยับเหลือเกินค่ะ
และดอกไม้ก็ถูกส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ทุกคนครับในที่สุด รถยกเงิน30ล้านบาทก็ได้ปรากฏตัวบนบลูคาร์เพตเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
สัญญาของอะโทมี่โปรโมชั่นเงินสด 30 ล้านบาท อยู่บนรถยกแล้วค่ะ กำลังปรากฏตัวขึ้นบน blue carpet ค่ะ
เมื่อ10ปีที่แล้วท่านประธานปาร์คฮันกิล ได้สัญญาว่าจะนำรถยกโปรโมชั่นเงินสดมาให้กับผู้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดครับ เงิน30ล้านบาทที่ท่านประธานปาร์คฮันกิลสัญญาไว้ตอนนี้อยู่บนรถยกที่กำลังเคลื่อนตัวบนบลูคาร์เพตแล้วล่ะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อ10ปีก่อน ทุกคนได้อยู่ร่วมกันในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ฝันกลายเป็นจริงครับ
ตอนนี้รถยกเงิน 30 ล้านบาทกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เวที ที่มี New Imperial Master เจ้าของเงินก้อนนี้ยืนอยู่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ New Imperial Master อิมซึงแท็กที่วิ่งสู้จนความฝันได้กลายเป็นจริงครับ ตอนนี้ท่านประธานปาร์คฮันกิลจะส่งต่อเงินสด30ล้านบาทที่ท่านสัญญาไว้ให้กับ New Imperial แล้วล่ะครับ น่าดีใจจริงๆเลยนะครับ
นี่เป็นช่วงเวลาที่ความฝันเป็นความจริงค่ะ เรามาส่งเสียงปรบมือดังๆ และแสดงความยินดีให้กับท่านกันค่ะ
ทุกคนครับเงิน30ล้านบาทที่ท่านเคยสัญญาไว้ได้ถูกส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ทุกคนส่งเสียงปรบมือพร้อมกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอมอบเกียรติทั้งหมดนี้ ให้กับพระเจ้าครับ ปกติเวลาผมฟังความรู้สึกจากหลายคนที่ได้รับรางวัลและกล่าวถึงพระเจ้าผมไม่เคยเข้าใจเลย แต่ตอนนี้ ผมพอจะเข้าใจ แล้วล่ะครับ เกียรติยศของวันนี้เป็นผลลัพธ์ของหยาดเหงื่อแรงกายของ partner ทุกๆคน ซึ่งผมก็นึกถึงเหล่านักธุรกิจที่ center เบอร์หนึ่ง อิกซานเซ็นเตอร์ก่อนใครเลยล่ะครับ ยุคที่แยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นพนักงานอะโทมี่หรือเป็นนักธุรกิจกันแน่ ช่วงที่ทุกครั้งที่มีงาน Success Academy ต้องทำข้าวกินกันเอง คิดถึงตอนนั้นเหลือเกินครับ และขอขอบคุณ Imperial Master ปาร์คจองซู Crown Master ชเวกยูจอง Royal Master ชอนซังชอน และอีกหลายๆคนที่อาสาและเสียสละแบบไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่น้อย ขอบคุณ Imperial Master ปาร์คยองอกที่ผมพูดอะไรก็เชื่อมั่นในตัวผมทุกอย่าง และขอบคุณสมาชิก Global ทั่วโลก โดยเฉพาะ Crown Master รีชูเอลประเทศจีนที่เดินทางด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ครับ แล้วก็ Royal Master ชินแจกัมที่พูดอยู่เสมอว่าถ้าไม่เจอกับอะโทมี่ก็คงไม่ใช่คนของโลกใบนี้ Crown Master อิมยอนแท็กที่เพิ่งรับตำแหน่ง Crown Master ไปเมื่อกี้ ขออธิษฐานจากใจจริงให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ยังมี partner อีกมากที่ผมไม่สามารถพูดชื่อได้หมด แต่ผมจะอยู่ข้างทุกคนเสมอครับ อยู่ๆวันหนึ่งคติประจำใจของชีวิตผมก็คือการพบเจอจะชี้นำชีวิต ขณะที่มีชีวิตอยู่มันสำคัญมากๆว่าเราได้พบเจอกับใครครับ จะมีคนมากแค่ไหนกันที่มาที่นี่เพราะดูจากบริษัท แต่อาจจะเป็นเพราะเราเจอกับคนที่ทำงานอะโทมี่เราจึงอยู่ร่วมกันตรงนี้ ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับที่ผมพูด เรามาเริ่มต้นโดยการปรบมือให้กับพวกเขาที่ให้ข้อมูลอะโทมี่กับเรา ดีไหมล่ะครับ ทุกคนครับ ครับ ขอบคุณครับ แต่ละคนคิดถึงใครกันบ้างล่ะครับ ส่วนผมได้ปรบมือให้กับคนที่เป็นทั้งสปอนเซอร์และท่านประธานของผมครับ หลายคนมาอะโทมี่แล้วรู้จักกับท่านประธาน แต่สำหรับผมท่านประธานก่อนแล้วตามด้วยอะโทมี่ครับ สภาพแวดล้อมของอะโทมี่ในช่วงก่อตั้งมันลำบากมากๆเลยครับ ตอนนั้นเราไม่มีช่องว่างให้พูดวิสัยทัศน์มากกว่าสินค้าซะอีก ไปพูดที่ไหนเขาก็บอกว่าในเกาหลีเชื่อใครไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายสัญชาติเกาหลีไม่ได้หรอก จะมีช่องว่างให้พูดวิสัยทัศน์ตรงไหนครับ เวลาเจอใครก็จะพูดว่าท่านประธานของเราต่างไม่เหมือนกับผู้บริหารที่พวกคุณเคยเจอหรอก ลองไปงานสัมมนาแล้วฟังดูนะครับ ลองไปดูลองไปดู นี่คือทั้งหมดครับ ซึ่งนั่นทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ พอย้อนกลับไปตอน Bible Class ท่านนั่งข้างๆส่งต่อไบเบิลให้ ผมไม่รู้สึกถึงความลึกซึ้งของท่านในตอนนั้นเลยนะครับ ตอนนี้อย่างน้อยก็ได้กลับมาย้อนนึกไปนะครับ ตอนที่เจอท่านประธานในตอนแรกเป็นตอนที่ก่อนท่านจะเปิดบริษัทอะโทมี่ครับ ผมติดตามท่านประธานทุกวัน วันหนึ่งท่านก็บอกกับผมที่ตามท่านทุกวันว่าถ้าวันหนึ่งบริษัทสร้างเสร็จแล้วผมจะเรียกคุณ คุณไปรออยู่ที่บ้านก่อน แต่สำหรับผม การออกไปอยู่คนเดียว ผมไม่มั่นใจว่าผมจะทนกับมันได้ไหม นะครับ ตอนนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยผมจะต้องอยู่ข้างๆท่านประธาน ผมถึงจะลุกขึ้นยืนได้ ผมก็เลยตามท่านประธานแบบไม่คิดอะไรครับ ตอนนั้นท่านประธานเองฐานะก็ลำบากครับ แล้วยังมีผมติดสอยห้อยตามเป็นภาระ ผมก็ติดตามท่านไป ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว พอมาคิดตอนนี้ก็รู้สึกผิดกับท่านประธานตอนนั้นมากขอโทษนะครับ ขนาดท่านให้ไปอยู่ที่บ้านแล้ว ผมก็ยังปฏิเสธไม่ยอมไปอีก ตามติดไปทุกที่เลยครับ ตอนนั้นด้วยประสบการณ์ที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมา แม้ว่าสินค้าและแผนจะต้องดีอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือปรัชญาความคิดของผู้บริหารครับ ถ้ามีผู้บริหารแบบนั้นมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ผมก็อยากมากๆที่จะทำธุรกิจเครือข่ายไปให้ถึงที่สุด จนเห็นผล อาจจะเพราะเห็นท่านประธานเป็นแบบนั้น ผมจึงติดสอยห้อยตามครับ ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นท่าน ต่อให้อยู่ด้วยกันกี่ปี ต่อให้อยู่หลายปี แต่หาเงินไม่ได้ แต่ผมก็จะไม่เกลียดท่านเลย ผมคิดแค่ว่าถ้าท่านแบ่งปันความคิด สติปัญญาที่มีส่วนหนึ่งให้ มันคงจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตให้กับผมมาก ผลตอบแทนของการติดตามท่านอย่างไม่หวังผล คือวันนี้ของผมครับ การได้พบกับท่านประธานมันเป็น serendipity ที่ดีที่สุดของชีวิตผมเลยครับ ท่านประธานบรรยายคนเดียวตลอดงาน2 วัน 1 คืน คอแทบแตกเสียงแทบหาย บรรยายเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยล่ะครับ ผมอยากจะสารภาพเลยว่าตอนนั้นท่านประธานพยายามอย่างมาก และท่านเท่มากจริงๆ และมันคือทุกอย่างของ อะโทมี่ครับ ขอบคุณครับ ถ้าดูจากคนที่ขึ้นมาจุดสูงสุดนี้ ส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดกันว่าคนเหล่านั้นมีเหลือกินเหลือใช้ก็เลยขึ้นมาตรงนี้ได้ แต่พอลองฟังคำพูดของผู้สำเร็จแล้ว ส่วนใหญ่3 ใน 4% ล้วนมีประสบการณ์ความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จซะอีกครับ ถ้าตอนนี้มีใครที่ผิดหวังกับตัวเองอยู่ ให้จำไว้ว่าสุดท้ายความสำเร็จจะแซงหน้าทุกอย่างเอง ความขาดเหลือของผมตอนนั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวผม ความขาดเหลือตรงนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้ผมมาถึงจุดนี้ ในอดีตชีวิตผมไม่แต่ความล้มเหลวก็จริง แต่ตอนนี้ความสำเร็จได้นำหน้าทุกอย่างที่ผ่านมา ความทรงจำที่เกิดขึ้นที่นี่มันพรั่งพรูออกมาเหมือนหนังพาโนรามา ทุกครั้งที่มีงานตลอด8ปีที่ผ่านมา ที่ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรทุกคนก็ชอบยิ้มร้องไห้ไปด้วยกันเป็นความทรงจำที่มีความสุขมาก ไม่มีสำนักงานใหญ่เลยต้องไปขอเขาอยู่ที่สำนักงานชางอานพยอง สำนักงานตรงเทอร์มินอลใต้ใช้ไปไม่กี่เดือนก็ต้องถูกรื้อถอน สำนักงานเขตซันริมดงชั้น 5 ที่ใช้กระดาษเขียนเป็นป้ายบริษัทตอนนั้นเอกสารก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ ต้องไปจ้างปริ้นแนะนำบริษัททั้งคืน แล้วก็ write ใส่ซีดีเอกสารข่าวทั้งคืน ท่านประธานซื้อข้าวเหนียวนึ่งอร่อยๆราคา60 บาทให้พวกเราที่ไม่มีข้าวจะกิน ได้กินกัน ท่านประธานก็เคียงข้างพวกเราอยู่เสมอ ในสำนักงานประกันที่ว่างหลังรื้อถอนผมต้องย้ายของใช้สำนักงานขึ้นรถบรรทุก2 คันกับประธานบริษัทฮงซัมดัน ย้ายของทั้งที่ใส่สูทเหงื่อแตกไปหมดรีบขนขึ้นไปแบบไม่มีสติเพราะกลัวคนจะขโมยของไป แล้วก็ประสบการณ์ที่เจอกับแผ่นดินไหว 9.3 ริกเตอร์ตอนไปทำธุรกิจที่ญี่ปุ่น ไอ้แผ่นดินไหวนี้คนที่ไม่เจอเองไม่รู้หรอกครับฟังอย่างเดียวดีแล้วครับอย่าเจอเลยผมนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่นแผ่นดินไหวที่100 ปีจะเกิดทีก็ดันไปเจอแบบไร้เหตุผลซะได้ แล้วก็ภัยพิบัติโรงงานนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะ ตอนที่ได้พบกับอะโทมี่ครั้งแรกตอนไปงานเทศบาลสภาพของผมไม่สามารถซื้อเนื้อได้เลยสักชิ้นแทบไม่กล้าย่างเท้าไปบ้านพ่อแม่ภรรยาเลยล่ะครับ ปกติในวันเทศกาลครอบครัวมารวมตัวกันเขาก็จะถามว่าธุรกิจเป็นไงบ้าง แต่เขาแทบไม่ถามหรือทักทายอะไรผมเลยแม้แต่น้อย ตอนนั้นภรรยาผมที่ไม่มีอะไรจะพูด จะไปโชว์เขา ทำได้แค่ยืนล้างจานอยู่เงียบๆ ผมรู้ซึ้งถึงความรู้สึกเธอ แล้วก็รู้สึกผิดกับเธอและหวังเพียงอยากจะออกจากสภาพแบบนั้นไปให้ได้ ตอนนั้นผมรู้เลยครับ เงินที่มีค่าและสำคัญที่สุด ตอนนั้นคือเงินสำหรับเลี้ยงชีพ 700,000 บาทเท่านั้น ผมทำอะโทมี่ได้1 ปีเป็นครั้งแรกที่ผมวางเงิน 6,000 บาทไว้ข้างทีวีให้เห็นชัดแล้วเดินออกมา ความดีใจนั้นในฐานะคนหาเลี้ยงครอบครัวมันไม่สามารถลืมได้เลยจนถึงตอนนี้ ในอดีตช่วงแรกมีหลายครั้ง ตอนนั้นก็ค่อนข้างลำบากครับ พอได้ยินว่าซาวน่าที่อื่นถูกกว่าที่ผมอยู่30 บาท ในหน้าร้อนที่ร้อนอบอ้าวผมก็ออกไปหาซาวน่านั้น เดินงงอยู่30 นาทีก็หาไม่เจอสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ซาวน่าเดิมเดินมาเหงื่อเปียกท่วมตัว แล้วช่วงนั้นไม่ได้กินข้าวเย็น ก็ไม่สามารถซื้อน้ำ ชิคฮเย60 บาทกินแบบคนอื่นได้เลย ผมที่เคยเป็นแบบนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นสามีที่มั่นคงให้กับภรรยาและเป็นสามีที่ใส่ใจแล้วครับ และกลายเป็นพ่อของลูกสาว2 คนที่ support ลูกได้ และกลายเป็นปู่ที่หลานรักมากที่สุด จะมีอะไรที่มันดีกว่านี้อีกเหรอครับ เขาบอกว่าใครที่พูดแต่เรื่องอดีตจะกลายเป็นคนหัวโบราณ แต่พวกเรามาเรียนรู้อดีตดูปัจจุบันและแบ่งปันอนาคตด้วยกัน และต้องสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอะโทมี่ไปด้วยกัน โลกเราเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรับมือกับทุกอย่างได้หมด เราอาจจะกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ ในยุคนี้เขาบอกว่าต่อให้มีเงินแต่ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่ไม่ได้ พวกเราอยู่และทำงานนี้ไปตลอดชีวิตครับช่วงนี้ถ้าเปิดทีวีเขาก็จะบอกว่าโลกอยู่ยากบ้างเศรษฐกิจไม่ดีใช้ชีวิตลำบากบ้างพูดแบบนี้กันทั่วและมีข่าวที่เจ็บปวดใจเยอะแยะมากมาย แต่พวกห้างหรือร้านแบรนด์เนมก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเลย สิ่งที่แน่นอนก็คือแค่เราไม่มีแต่ในโลกเขามีเหลือใช้กันหมด เราจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้ ต่อไปอะโทมี่จะมุ่งมั่นเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของธุรกิจเครือข่ายเหมือนกับที่ผ่านมานะครับ และตอนนี้อะโทมี่กลายเป็น benchmarking ให้กับหลายบริษัทอยู่ครับ รวมความเชื่อมั่นของนักธุรกิจอะโทมี่ทุกคน แล้วเข้าสู่ตลาดใหม่ทีละก้าวทีละก้าวเราเข้าแถวยืนอยู่ที่ธุรกิจอันดับหนึ่งที่นำหน้าธุรกิจชั้นนำอยู่คุณจะกระโดดออกไปจากตรงนั้นเหรอครับ เราเหมือนกับขึ้นเรือรบที่ชื่อว่าอะโทมี่มาเราก็แค่ทำงานเดิมให้ดีก็ได้แหละครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปสู้กับคลื่นที่พัดแรงไม่จำเป็นต้องไปสู้กับหมอกหรือควันไม่ต้องจับพวงมาลัยเรือ เราแค่ทำงานที่เราทำให้ดียิ่งขึ้นไปก็ได้แล้วล่ะครับ เพราะเรามีอะโทมี่อยู่ครับทุกคน ขอให้ทุกคนสำเร็จให้ได้ในอะโทมี่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคน แล้วไปเจอกันที่จุดสูงสุดนะครับขอบคุณครับ ทุกคนครับตอนนี้ มีเซอร์ไพรส์เล็กๆจากหลานสาวขึ้นมาแสดงความยินดีให้กับคุณปู่ในวันนี้ด้วยนะครับ น่ารักจริงๆเลยล่ะครับ